หนูว่าไม่คงไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะหนูคงพูดแทนพี่ใหม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดแต่ในฐานะที่เราเป็นน้องสาวเขาอะค่ะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่าพี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วอะค่ะเพราะหนูมั่นใจว่าพี่ใหม่เขา เขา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 เข้มแข็งหากพระพุทธเจ้าโดนนินทาฉันใดเราเป็นมนุษย์ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
ตอนนี้อคติอะไรกับคู่เราไหม
ก็ก็ก็อาจจะบางครั้งคนที่ เอ่อมาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นพี่น้องกันแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ หลอกแฟนๆหรือ และใครที่ไปงานแฟนมีตในวันนั้นนะคะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีมันไม่ได้เป็นโมเมนต์แบบ <coughs> พยายามเป็นอย่างอื่นไปมากกว่าอย่างนั้นเลย
ก็เป็นห่วงแหละครับ เป็นห่วงแหละพอรู้ข่าวมาเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ข่าววันนี้แหละ ในสมัยนี้เราใช้เราใช้โซเชียลมีเดียกันแบบ มันเหมือนมันกลายเป็นศาลเตี้ยไปแล้วอะครับ ถ้าวันนี้คุณโดน ลุมบูลลี่หรือโดนสังคมประณามรวมกัน มาก ๆอ่ะ ผมว่าวันนั้นเราถึงจะเป็นคนที่รู้สึกเองว่าเอ้ยคนคนถูกกระทำเขารู้สึกไงนะ
ได้เห็นดราม่าแล้วเนาะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเราก็มีการให้กำลังใจกันค่ะก็อย่างที่บอกว่าเรามีผู้จัดการเดียวกันแล้วเราก็สนิทกันนะคะก็จะมีการแบบเออพูดคุยให้กำลังใจอะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ใหม่เนี่ยเออมีการแบบปิด account ไปไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ไม่เป็นไรลูกพูดไปเลยก็ได้อ่ะ
ยังไงดีคะ
อ่ะพูดได้เลย
สวยอยู่เหมือนเดิม
อ๋อสวย
เหมือนเดิม
สวยทุกไปเนาะสวยทุกไป
เออ
แล้วแล้วใหม่ใหม่ว่าไงบ้างใหม่เครียดไหม
ใหม่ว่ายังไงบ้าง
เขานอยหรืออะไรยังไงไหมคะ
ใหม่
เออหนูว่าเรื่องเอาเป็นว่า หนูว่าไม่คงไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะถ้าเกิดว่าโดนแบบคนมาว่า เยอะๆเยอะๆอะเนาะเออแล้วก็หนูคงพูดแทนพี่ใหม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่า พี่ใหม่เขาเป็นคนที่เออเจอกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ในฐานะที่เราเป็นน้องสาวเขาอะค่ะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่าว่าแบบเออเหมือนหนูว่ามารู้ที่หลังว่าพี่ใหม่ปิดไปแป๊บนึงก็เลยเหมือนแบบถามว่าเออแม่โอเคไหมพี่ใหม่โอเคไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
เฟิร์นได้เห็นข้อความที่มีคนเขาโพสต์ถึงเรื่องนี้
เห็นค่ะ
แล้วพอเราเห็นข้อความนั้นเลย เอาแค่ความรู้สึกเรา
เอางี้หนูขอ พูดได้แค่ว่าหนูก็ไม่ทราบเจตนาของคนคนพิมพ์หรอกค่ะว่าเขาจะต้องการ เอ่ออะไรยังไงหรือ หนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ก็ สิ่งที่เขาคิดก็คงเป็นความคิดของเขาที่อาจจะอยากมา ให้โดนใครสักคนหนูอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะที่เขาจะ ใช้อินเทอร์เน็ตในการแบบวิจารณ์เรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแบบผลกระทบเออหลายๆอย่างที่ที่ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้ว เออก็ คือจะอ่านเออจะเสพหรืออะไรก็อยากให้แบบเออมีสติกับการแบบเสพโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันก็เป็นเรื่องที่ ต่อให้เรารณรงค์กี่รอบกี่รอบอันนี้เฟิร์นแบบพูดกว้างๆนะคะกับสิ่งที่เฟิร์นเห็นแล้วสิ่งที่เฟิร์นรู้สึกกับเรื่องนี้อะค่ะต่อให้เราพยายามรณรงค์กันกี่รอบว่าเอออย่าใช้เออไซเบอร์บูลลี่อะไรแบบนี้ค่ะแบบเวลาเราพิมพ์อะไรเราต้องแบบคิดถึงใจคนอื่นนะคะหนูก็เห็นรู้สึกว่ามันก็ มันก็มีกลับมาเป็น loop เดิมที่
อืม
หลายคนที่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อทำร้ายคนอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงกันที่เราคุยกันใหม่เขาเครียดไหมคะ
คือเรามอง
เออหนูไม่ได้ ไม่ไม่ได้คุยแบบอะไรขนาดนั้นนะคะคือเพราะหนูมั่นใจว่าพี่ใหม่เขา เขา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 เข้มแข็ง คือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกหรอกหนูว่าเนาะถ้ามีคนมาว่าพี่เยอะๆหนูว่าก็คงไม่มีใคร
เฉย
พี่เฉยๆใช่ไหมคะ
เฉย
อาจจะแบบโอเคได้เลยปิดหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่า
เราไม่ชอบบูลลี่ใคร
หรือว่าเขาอาจจะเอ่อมันมันพี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วอะค่ะนะคะแต่ว่าก็เขาก็ได้ใช้เวลาในการแบบเออไป เออเขาเรียกว่าอะไรไปไปพักละกันเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ซึ่งหนูว่าเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ายังไงพี่ใหม่ก็คือ เขาเขาเขาจะกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเรามองไหมว่าทำไมเขามีอคติกับคู่แบบอ่ะ หลายคนก็คิดว่าเป็นคู่เราอะนะคือหมายถึงคู่ใหม่กับคู่เฟิร์นอะไรเงี้ยเพราะว่าซึ่งจริงๆทุกคนก็แบบสามารถแบบ เป็นคู่อื่นได้เป็นยูริแบบเป็นได้หมดอะไรเงี้ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหมายถึงว่าเออ ก็
เหมือนเขาตั้งแง่ไหมอะมองว่าแบบเออเหมือนว่าตั้งแง่อคติอะไรกับคู่เราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็อาจจะมั้งคะหนูว่าเหมือนมองมาภายนอกคนก็อาจจะ เออคิดว่าเรามันแบบ queerbaiting หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆอ่ะคนที่ เออมาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะเป็นพี่น้องกันแล้วเฟิร์นว่าในในขอบเขตของการที่เราแบบสนิทกันหรือแสดงออกเฟิร์นว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่มัน พอดีนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ หลอกแฟนๆหรืออะไรทั้งนั้นนะคะคืออย่างงานแฟนมีตที่เราจัดขึ้นก็ตามเราก็จัดเพื่อให้แฟนคลับของทั้งพี่ใหม่และของเฟิร์นได้มาแบบ enjoy moment ดีๆด้วยกันและใครที่ไปงานแฟนมีตในวันนั้นนะคะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีมันไม่ได้เป็น
อืม
moment แบบ <coughs> พยายามเป็นอย่างอื่นไปมากกว่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวฟิล์มเป็นห่วงไหมคะแบบเรา
อย่าง ส่งกำลัง
อ่าส่ง
อย่างเวลา
ใจ
กำลังใจ
เจออะไร
ไม่ห่วง
ไหมเพราะพูด
เ
ไม่ห่วง
ถึงก็แบบ
น่า
ออ
เคยร่วมงานเคยอะไรกัน
เป็นห่วงครับ ก็เป็นห่วงแหละครับเป็นห่วงแหละพอรู้ข่าวมาเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ข่าววันนี้แหละเพราะว่า
เรารู้จักทั้งพี่ใหม่ทั้งเฟิร์น
ใช่ครับผมผมก็ผมก็รู้สึกว่าใน ต้องใช้คำว่าในในสมัยนี้เราใช้เราใช้โซเชียลมีเดียกันแบบ มันเหมือนมันกลายเป็นศาลเตี้ยไปแล้วอะครับคืออยากอยากบูลลี่ใครอยากพูดอะไรเราก็เราก็พ่นพ่นพิษลงโซเชียลผมว่าก็ ก็อยากให้คิดถึงใจเขาใจเราอะถ้าถ้าเป็นเราโดนเราจะรู้สึกยังไง แล้วแล้วคนที่คนที่ไม่โดนเองก็ก็คงพูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่าว่ามันจะรู้สึกยังไง ถ้าวันนี้คุณโดน ลุมบูลลี่หรือโดนสังคมประณามรวมกัน มากๆอ่ะผมว่าวันนั้นเราถึงจะเป็นคนที่รู้สึกเองว่าเอ้ยคนคนถูกกระทำเขารู้สึกไงนะ
อย่างเวลาที่เราเจอแบบเนี้ยคอมเมนต์ที่มันไปในทางทิศทางแบบเนี้ยเรารับมือ
ก็ <coughs> เราเออสนิท
อย่างผมอะครับก็ ส่วนตัวผมก็พยายามปล่อยผ่านนะครับคนที่ไม่ชอบต่อให้เรา ดีแค่ไหนก็ตามเขาก็ด่าเราเหมือนเดิมอะไม่รู้ผมผมไม่ผมไม่ให้ค่าคนที่ที่เขาเขาไม่รักอะ เพราะว่าต่อคือไม่ใช่มองว่าไม่ใช่ว่า สิ่งแต่ว่าผมก็จะพูดอย่างนี้นึงว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดมามันถูกอะมันมีส่วนที่ถูกว่ามันมันคือความผิดของเราเราจะรับฟังแล้วเราจะแก้ไขแต่ในเรื่องของอารมณ์ emotional ของเขาอะผมจะรู้สึกว่า ผมไม่ให้ค่ามันเพราะว่าต่อให้เราดีแค่ไหนเขาก็ด่าเราเหมือนเดิม
อืม
อะไรอย่างนั้น
เปิดแล้วครับ
แล้วเวลารับมือยังไง
ก็หากพระพุทธเจ้าโดนนินทาฉันใดเราเป็นมนุษย์ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
ธรรมะสวัสดีธรรมะสวัสดีนะ
ใช่ ก็เอาอย่างนี้อาชีพเราอะค่ะมันมันเป็นคนที่อยู่ข้างหน้ากล้องเนาะมันอยู่ที่อยู่หน้าสื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเป็นอาชีพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะคะซึ่งมันก็จริงอย่างที่พี่ฟิล์มบอกเราก็มีความคิดคล้ายกันว่าคนที่เขาไม่ชอบเราอะค่ะต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงเขาก็เฉยๆอยู่ดีแต่วันไหนที่เราพลาดหรือวันไหนที่เราทำไม่ถูกใจเขา เขาก็พร้อมที่จะเหยียบเราซ้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น หลายๆครั้งที่เจออะไรที่มันมากระทบจิตใจหรือว่าทำร้ายจิตใจเราอะค่ะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหเราแข็งแกร่งมากเราไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เราแค่ เลือกที่พยายามจะเข้าใจมันนะคะแล้วก็ แล้วก็แคร์คนที่รักเรามากกว่าแคร์แฟนคลับที่เขาคอยเป็นห่วงทนุถนอมเราอะเราให้ค่าคุณค่ากับคนที่รักเรามากกว่าคนที่จะมา ทำร้ายจิตใจเราค่ะไม่งั้นแฟนๆหนูคงเสียใจเนาะที่เขาพยายามมอบความรักให้เราขนาดนี้แต่เราเลือกที่จะแบบหยิบคำพูดแย่ๆมาทำร้าย
พอพอมีคนคิดลบแบบเนี้ยเราจะกล้ามี moment กับใหม่ไหมคะ
กล้าค่ะ
อ่า
เพราะว่าเอ่อ moment ที่มันเกิดขึ้นของหนูกับพี่ใหม่อะค่ะคนที่แบบเป็นแฟนคลับชอบเราทั้งสองคนจริงๆเราไม่ได้มี moment อะไรที่มันแบบ ยัดเยียดหรือ แบบมาตั้งใจจะมาทำให้มันเกิดแบบโอ้ฉันคือแบบมาจิ้นให้ฉันรักมันไม่ใช่อะค่ะคือส่วนตัวหนูกับพี่ใหม่อะเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแล้วการที่หนูเป็นผู้จัดการเดียวกันมันมันทำให้เราทำงานใกล้กันสนิทกันแชร์กันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเห็นเฟิร์นอะอยู่กับพี่ใหม่อยู่ บ่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะเฟิร์นว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะมันมีทั้งคนที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราอยู่ดีนะคะแต่ว่าเฟิร์นว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปอะแค่มันต้องอยู่ในขอบเขตที่เฟิร์นมองว่ามันไม่ไปทำร้ายใครมากกว่าแล้วถ้าสิ่งที่เราเป็นมันไม่ได้มันไม่ได้ทำร้ายใครอะเฟิร์นว่าก็ ก็ก็อยู่ที่ว่าเขาอยากจะ ชอบหรือแบบอยากจะตามหรือไม่ตามอะมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
กลายเป็นว่าดารายุคนี้ต้องแบบ
แต่
strong ใจต้อง strong มากๆ
มันต้อง strong เนาะการเป็นดารา
มันแปลกเนาะพี่การที่เราโดนกระทำเรากลับต้องเป็นคนแข็งแรงเอง
เออ
เออ
มันเหมือนคนที่พยายามบอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าแต่งตัวโป๊สิเดี๋ยวให้ระวังตัวแล้วเดี๋ยวคนจะมาทำร้ายเราทั้งที่จริงเราควรจะย้อนกลับไปว่า
ต้นเหตุ
เราผิดอะไรที่เรา
มันมันเราอาจจะทำไม่ถูกใจเราอาจจะผิดพลาดบ้างเพราะว่าหนูเชื่อว่าหนูเป็นมนุษย์อะวันหนึ่งหนูก็อาจจะล้มอาจจะก้มอีกก็ได้หนูก็อาจจะโดนรถทัวร์มาจอดก็ได้หนูก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นไหมอะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ทุกคนมันทำผิดพลาดกันได้ค่ะแต่ว่าการที่เราทำผิดพลาดอะเราเรียนรู้แล้วเราไปต่อหรือเปล่า การที่เขาไม่ให้อภัยเราอะมันไม่สำคัญเท่าเราให้อภัยตัวเองและเดินต่อหรือเปล่านะเฟิร์นว่าอันเนี้ยสำคัญแล้ว แล้วสุดท้ายแล้วก็ อินเทอร์เน็ตก็ของใครของมันนะคะมันก็เลือกอยู่ว่าคุณอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตแบบไหนแบบสร้างสรรค์แบบที่ดีเพื่อให้สังคมเรามันดีขึ้นน่ารักขึ้นหรือคุณอยากจะใช้มันเพื่อทำร้ายใครสักคนเพียงเพราะความ
ดีขึ้น สนุกสะใจ
ความสนุกความสะใจหรือความที่คุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดมันบางคนอาจจะมาด้วยคำพูดที่ไม่หยาบคายแต่ตั้งใจทำร้ายมันก็มีอ่ะเหมือนคนที่เอา ยาพิษเคลือบน้ำหวานเอาไว้อะ
จริงๆก็มีมุมคนที่เข้าใจเขาไม่คิดอะไรที่ไม่ดีหรือลบอะไรเงี้ยเรารู้สึก เรารู้สึกว่าแบบเอออยากขอบคุณเขายังไงบ้างเพราะคนที่เขาไม่ได้คิดลบก็มีเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากขอบคุณพวกเขาไหม
ค่ะก็อย่างที่บอกไว้หนูรู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนอยู่เสมอค่ะทางแฟนๆที่รักเราไม่จำเป็นจะต้องแบบชื่นชมเราตลอดเวลาหรอกค่ะถ้าเกิดว่าเฟิร์นทำอะไรไม่ดีหรืออะไรที่ทุกคนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเฟิร์นก็ยินดีรับฟังคำเตือนจากแฟนๆของเฟิร์นอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะช่วยทำให้เราอะเออเป็นเป็นคนที่อยู่หน้ากล้องที่ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือยินดีรับแบบทุกคอมเมนต์ในในแง่ที่มันแบบดีๆอะนะคะก็อยากขอบคุณแฟนๆนะคะก็ก็ที่ที่เข้าใจนะคะแล้วก็ให้กำลังใจ
ค่ะ อืม
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert ไหมลูก
เชิญค่ะ
เก่งมาก
อ่ะตอนนี้สองคนนะคะลูกอ่ะ
ก็เนี่ยก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ปีเก่าเรื่องที่มันไม่ดีมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ปีใหม่ปีหน้า ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็ทุกๆคนทั่วทุกสากลจักรวาลนะคะ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นมีรอยยิ้มที่ดีมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขมากๆ เมื่อเรามีสามสิ่งนี้เงินทองชื่อเสียงบารมีเงินทองอำนาจเขาจะมาหมดเลย ที่สำคัญขอให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สิ่งใดที่หนูทำให้ไม่ถูกอกถูกใจหนูขออโหสิกรรมด้วยนะคะ รวมถึงพี่ปูมันธนาแล้วก็เอิร์กเรดเดเลอร์แล้วก็ทุกๆคนที่ เคยทำร้ายหนูก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขออโหสิกรรมจากพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังเมตตาเอ็นดูหนูค่ะ ก็ หวังว่า ทุกคนจะมีแต่ความสุขและความเจริญนะคะ สาธุค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ